สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเนาะก็จะมาพูดคุยนะครับประเด็นในเรื่องของ อ่าต้นผักหวานตายนะครับเนาะผมเชื่อว่านะครับคนที่ปลูกผักหวานเนี่ย หลายคนหรือเกือบทุกคนนะครับเจอปัญหานี้ผมนี่ก็เจอคือกันนะครับ ตายประมาณ สี่ถึงห้า ต้นแล้วนะครับ สี่ถึงห้า ต้นแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้นะครับเฮาสิมาเบิ่งนะครับว่าสาเหตุที่มันตายหลักๆนะครับมันจะมีหยังแหน่เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับนี่อย่างเช่นต้นนี้นะครับนี่ ผักหวานต้นนี้ตอนนี้นะครับแห้งนะครับแห้ง ตายนะครับเนี่ยสังเกตเบิ่งนะครับลำตัวนี้มันแห้งแล้วนะครับเนาะแห้งเนี่ยเห็นบ่ครับบ่มีหยังเลยนะครับนี่ นี่อันตัวนี้ปลายมันก็แห้งแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมโฟกัสก่อนเนี่ย ปลายแห้งตายนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วนะครับปัญหานะครับการตายของต้นผักหวานด้วงนะครับ แมลงตระกูลด้วงเนี่ยเขาไปเจาะลำต้นมันนะครับเจาะเนี่ยมันก็เลยเจาะสองส่วนนะครับ สมมติว่าถ้ามันเจาะตรงลำต้นนะครับตรงลำต้นตรงกลางลำต้นที่ปุ๊บนะครับผักหวานมีโอกาสรอดนะครับเพราะว่าถ้าเราไปพอแล้วมันมีอาการแบบ แห้งเหี่ยวนะครับ อ่าส่วนบนเราก็ให้ให้ไปตัดตัด ตัดออกเลยนะครับส่วนที่มันแห้งนะครับแล้วมันจะปงยอดใหม่ ผมจะพาไปเบิ่งนะครับเนาะตัวอย่างที่มัน อ่าคาดว่าน่าจะตายเพราะ นะครับด้วงนะครับนี่คือต้นนี้นะครับเนาะ อ่าต้นอยู่ข้างหน้านี้นะครับสังเกตเบิ่ง ตัวนี้ครับผมล่ำล่ำต้นนี้นะครับเนาะนี่ ล่ำต้นนี้นะครับอันนี้คือแห้งตายแล้วนะครับนี่ แห้งตายแล้ว นะครับซึ่งผมกะตัดส่วนบนมันออกตั้งแต่เห็นที่แรกเห็นเห็นดวงมันเจาะนะครับเนาะ สังเกตเบิ่งนะครับถามว่าต้นใหญ่บ่นะครับนี่ ต้นใหญ่นะครับนี่เงาใหญ่แล้วนะครับนะ เงาใหญ่แล้วนะครับ แต่ก็ยังตายนะครับนี่ครับก็คือด้วงเจาะมันนะครับด้วงเจาะแล้วมันก็ตาย ถ้าด้วงเจาะส่วนบนนะครับส่วนบนเนี่ย นะครับก็ยังว่าอ่าถือว่า มันมีโอกาสรอดอยู่แต่ว่าถ้ามันเจาะลงรากนี่ นะครับแต่เฮาบ่รีบ บ่รีบอ่าพอก่อนเนี่ยนะครับผักหวานนี่อาจจะตายเมื่อต้นเลยนี่คือลักษณะที่หนึ่งคือด้วงเจาะนะครับ นี่ด้วงเจาะนะครับเนาะอันที่สองนะครับ อ่าตายเพราะว่า นะครับฝนมันหึ่ม นะฝนหึ่มนี่เฮ็ดให้ผักหวานนะครับเนาะ รากเน่าได้นะครับก็สิตาย แบบนั้นเนี่ยตายอาจจะบ่เหลือนะครับอาจจะบ่รอดเลยก็ได้นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะไปเบิ่งอีกนะครับเนาะ ก็มีประมาณ สี่ถึงห้า ต้นที่มันตายแล้วก็รอดสาเหตุเกิดจากด้วง นะครับนี่ต้นนี้นะครับเนาะ ผม ต้นนี้นะครับนี่นี่เห็นบ่ ต้นนี้ก็ด้วงเจาะนะครับเนาะด้วงเจาะ พอด้วงเจาะปุ๊บผมก็ตัดนะครับถ้ามันมีด้วงนะครับเพราะสังเกตเบิ่งถ้าเราตัดปุ๊บแล้วมันสิมีหู หูนะครับ ลงไปตามลำต้นเราก็ตัดออกจนกว่า อ่าจะเจอด้วงหรือจนแบบมันบ่มีห้อยห้อยด้วงเจาะนะครับ อันนี้ก็เจาะนะครับเจาะเห็นบ่มันแห้ง แต่ดีว่าไอ อันนี้กับบ่ตายนะครับมันเจาะส่วนบนส่วนล่างหากบ่โดนทำลายมันกับปงหยอดใหม่ นะครับปงหยอดใหม่ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผักหวานผมมันเหลือหลายเนาะสมมุติเนาะอันนี้คือตัวอย่างที่ผมปลูกนะครับผมปลูกต้นนี้ก็ประมาณ น่าจะสามเมล็ดนะครับสามเมล็ดขึ้นสามต้นเลยนะครับบ่ตายจากต้น นะครับสมมุติเนาะ ถ้าเฮาคาดการไว้ตั้งแต่แรกๆนะครับถ้าเฮาปลูกแบบนี้เนาะสมมุติว่าต้นนี้ตายต้นหนึ่งมันก็ยังอยู่เหลืออยู่สองอยู่สาม นะครับเพราะว่าสำหรับคนที่ปลูกผักหวานนี่นะครับ ถ้าเห็นผักหวานเจ้าของตายนะครับอุตส่าห์ปลูกมาตั้งแต่สามถึงสี่ปี นะครับตายเสียดายบักคักนะครับ จะไปปลูกทดแทนกะ กะกว่าจะใหญ่นะครับสามถึงสี่ปีหรือห้าปีนี่ นะครับบ่แม่นธรรมดานะครับผมก็เลย อ่าใช้การปลูกก็คือสามเม็ดสี่เม็ดไปเลยหรือห้าเม็ดไปเลยนะครับนี่ ในในในหลุมหนึ่งปลูกไปเลยครับผมเพื่อไว้เพราะว่าเฮาบ่ฮู้นะครับว่าผักหวานเฮาจะรอดอยู่สู่ต้นบ่นะครับขนาดใหญ่ถึงปลูกมาสี่ถึงห้าปีแล้วก็ยังตายไปเบิ่งอีก ต้นหนึ่งนะครับ นี่ผมจะให้เบิ่งต้นนี้แล้วกัน นะครับนี่ ต้นนี้นะครับนี่ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้นี่กะ นี่ต้นนี้นะครับผม ที่มันตายก็คือกิ่งนี่นะครับนี่เห็นบ่กิ่งนี่อยู่ซื่อก็ตาย นะครับน่าจะเกิดจากด้วง เป็นต้นเดียวกันนะครับนี่ ต้นเดียวกันนะครับมันตายแล้วก็แห้ง นี่เห็นบ่ครับนี่ แห้งไปเลยนะครับนี่ นี่นะครับนี่ก็เป็นหาน่าจะเกิดจากด้วงนะครับ สรุปก็คือหลักๆนะครับสวนผมนี่นะครับที่ประสบปัญหาก็คือ ประเด็นที่หนึ่งก็คือด้วงนะครับ ด้วงเข้าไปเจาะลำต้นถ้าเจาะลำต้นนั่นนะครับโอกาสต้นผักหวาน มีโอกาสรอด นะครับเฝ้ากำจัดมันหรือตัด อ่าตัด ตัดต้นผักหวานนะครับอย่าให้มันลุกลามไปฮอดรากนะครับถ้ามันกินถึงรากปุ๊บนี่ นะครับ โอกาสผักหวานจะรอดนี่ก็ยาก ประเด็นที่สอง ที่เจอในส่วนนี้ก็คือ ในช่วงหน้าฝนนะครับในช่วงหน้าฝนนี่ตายทุกปี ปีละหนึ่งต้นสองต้นสามต้น แล้วแต่นะครับ เพราะว่าถ้า ป่าผักหวานเฮานะครับน้ำมันถ่วมมันขังน้ำขังโดนๆนี่ นะครับฝนหรือฝนมันหึ่มนะครับน้ำขังโดนๆนี่เฮ็ดให้ผักหวานเฮาสูบไปเลยนะครับสูบแล้วก็แห้งเหี่ยวตาย นะครับแบบนี้โอกาสรอดนี่ น้อยมาก นะครับเจอด้วงกินนี่ยังมีโอกาสรอดสูงแต่ถ้าเจอน้ำท่วมนะครับ โอกาสที่จะฟื้นขึ้นมานี่ก็ยากนะครับเนาะอันนี้ก็จะขอแลกเปลี่ยนนะครับวิธีแก้คือ ปลูกหลายๆต้นในหนึ่งหลุมนะครับ นี่ครับผมนี่เอาสังเกตเบิ่งนี่ปลูก หลายต้นในหนึ่งหลุม อันนี้ก็ สามแม่นบ่ครับสามต้น นะครับอันนี้อาจจะ ช่วงแรกใส่อันนี้ก็สองต้นนะครับสองต้น นี่นะครับ อันนี้ก็สองต้นนะครับนี่เห็นบ่ สองต้นต้นหนึ่งคือต้นใหญ่อีกต้นคือน้อยนะครับ อันนี้ก็สองต้นนะครับนี่เห็นบ่ ส่วนมากนะครับผักหวานผมเนี่ยปลูก สองต้นสามต้นนะครับบ่เสียดายเลยนะครับอันนี้คือวิธีการ แก้ไขนะครับตั้งแต่เริ่มปลูกเลยนะครับ ปลูกใส่หลายๆเม็ดนะครับบ่ต้องเสียดาย นะครับใส่ไปเลยครับหลุมละสองละสามถ้าหากมันบ่โดนทำลายนะครับมันก็สามารถแตกยอดใหม่ได้ นะครับปลูกยาก ตายยากคือกันผักหวาน นะครับตายยากคือกันนะครับ มันย่านแต่ด้วงนี่แหละครับผมย่านแต่ด้วงกับน้ำท่วมเท่านั้นเองครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเนาะครับถ้าคิดว่าวิดีโอนี้นะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเนาะ เดี๋ยวจะอัพนะครับความรู้ใหม่ๆนะครับ ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ในการปลูกผักหวานนะครับเอามาแชร์นะครับกับพี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับเนาะช่วงนี้ผมก็ได้สั่งเมล็ดนะครับเมล็ดของ ผักหวานไปนะครับซึ่งก็ยังมาบ่ทันฮอดนะครับครับสำหรับวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ